ห้วงเวลาที่ทำให้พวกเรามาเจอกัน มันเป็นห้วงเวลาที่เหนือความคาดหมาย พิเศษจนมีรอยยิ้ม ครั้งที่เราพบกัน ความประหลาดใจพูดกับใจว่ามันเป็นไปได้แล้ว โลกใบนี้กว้างใหญ่ไพศาล ผู้คนมากมาย สุดท้ายพวกเธอก็ได้พบกัน เมื่อเวลาผ่านไป ความประทับใจเริ่มไกลห่าง เพราะความคุ้นเคย เข้ามาทำงานแทน ใจที่เต้นตุบๆตอนแรกก็เปลี่ยนเป็นเฉยชาและชินชา ความผ่องใสเริ่มน้อยลง เพราะการกระทำที่ซ้ำซากของอีกฝ่าย สายลมแห่งความจากลาก็พัดโชยมา ความรู้สึกที่อึดอัดก็ตอกย้ำว่า หนีไป แต่ทำที่เป็นปกติ พาให้เราอยู่ต่อโดยไม่มีเหตุผล และไม่ฟังเสียงใดๆ